สองนะคะ ได้แก่ เด็กหญิง กัญญารัตน์ฤทธิ์เต็มขอเสียงตบมือดังๆ
เย้
มาแล
ลูก้ลูกครูโมลูกครูโม
วรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ
อ่า
และเข้าสู่
ที่สามที่สาม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ เด็กหญิงพิมพ์ชนกมะมังขอเสียงปรบมือดังๆคร
โอั
บโอ้โห
้นักกีฬา
สุดยอดจริงๆครับคุณจิมครับ
นี่พิมพ์ชนก <laughs> พากไปด้วย หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
และสำหรับผู้ชนะเลิศนะคะ ในระดับ สิบห้า ปีหญิง
นี่
ชนะเลิศนะคะก็คือ
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
เด็กหญิง ธันวาสาสังขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
มาแล
นี่สุดยอด
้วเป็นยังไงล่ะครับโอ้โ
เก่งมากค่ะ
เก่งม
ห
เก่งมากค่ะ
ากแข็งแรงมาก
และเราจะไปต่อกันในรุ่น สิบห้า ปีชายครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่
คนนี้ ผู้เขียนสถิติให้ครูออนวรรณคาร
เด็กชายทิติวัฒน์ขันธวิธิขอเสียงปรบมือ
เย้ ผู้ชายมาแล้ว ที่สามผู้ชาย เย้
ค่ะสำหรับรางวัลต่อไปนะคะ
ทิติวัฒน์ สวรรค์สวรรค์
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่ เด็กชายอัศมาศขันธวิธีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้ว้ยครับมาแล
เย ลูกครูขวัญ ลูกครูขวัญมสาม
้ว
ดำหนึ่งอัศมาศ
และ และและเข้าสู่ช่วงรางวัลชนะเลิศครับรางวัลชนะเลิศสำหรับรุ่น สิบห้า ปีชาย
ค่ะ
ได้แก่เด็กชายรัชชานนท์พีเคขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครั้
เย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
บ
ก้าวสั้นๆแต่มั่นคง เย้ ที่หนึ่งค่ะ